สวัสดีครับ FC แฟนคลับช่อง PP Farm Channel ครับผม มื้อนี้นะครับห่างหายกันไปโดนครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับผมมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องครับ มาเลือกมาชมควายงามครับผมราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ อยู่กับน้องเหมยคือเก่าครับผม
จ้า
มื้อนี้นะครับมีมาให้เลือกจากรายการครับน้องเหมยครับ
มื้อนี้มาสามรายการจ้า
สามรายการครับแม่นี่ก็ใหญ่ๆนะครับผม
แม่นจ้า
ช่องทางการติดต่อครับ
เบอร์โทร 0615173181 จ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามได้จ้า
ครับ Facebook ครับ
เฟซบุ๊กคอกควายน้องเหมยจ้า
ครับผมพิกัดฟาร์มเขาก็อยู่บ้านแก่นพยอมครับตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม
จ้า
หรือสิจับ GPS มาครับ PP Farm ขอนแก่นครับผม
จ้ามาหอดมาถึงเลย
ครับว่าเป็นการเสียเวลานะครับผมตัวแรกครับผมน้องเหมยรายละเอียดครับผม
จ้า จ้าตัวแรกเป็นแม่ท้องแม่บอกเด้อจ้าท้องแล้ว7 เดือนจ้าท้องกับทองสุกจ้า ส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่145บวกลบจ้า
ทองกับ ครับผม ตัวนี้นี่น้องเหมยเปิดไว้ราคาใดครับ
เปิดไว้ราคา69,000จ้า
69,000ครับพี่น้องครับ
แม่นจ้าราคากันต่อรองกันได้จ้า
ครับตัวนี้ก็เป็นสายเพชรอุดรนะครับผมเบื้องหน้านะครับ
แม่นจ้า
เขาเพิ่นนะครับกับบานเปิดนะครับ ลำคิงลำโตยาวนะครับ ตัวนี้ครับ
จ้าแม่นจ้าได้ยาวได้สูงได้ใหญ่จ้า
ครับตัวนี้ก็ท้องได้7 เดือน
แม่นจ้า
ครับผมเอกสารครบนะครับผม
แม่นจ้าเอกสารครบจ้า
ครับผมประกันทอง
บ่ต้องรอโดนจ้า
ครับประกันทองประกันตำหนินะครับผม
ใกล้คลอดแล้ว แม่นจ้ารับประกันตำหนิ
ครับเบิง
หางดกหางดอกก็บ่มีจ้า
ครับผมเบิงถ่ายเพิ่นครับผม ตัวนี้เป็นควายที่ยาวนะครับผม
แม่นจ้า
ลำเนื้อลำโตลำคิงเป็นเชื่องนะครับผมเชื่องเชื่องครับ ราคา69,000นี่ ฝ่าๆครับพี่น้องครับโปรโมชั่นเฮานี่ส่งฟรีจากกิโลครับ
200 กิโลเมตรจ้ะ
ครับผม200กิโลเมตรครับเบื้องด้านหน้าเพิ่นครับตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
คออ่องครับ เออบักเผาใหญ่ครับ
จ้ะ
แข้งขาเล็บเล็บสวยนะครับ เล็บบ่เคยแต่ง
แม่นจ้ะเล็บบ่ขบบ่ขี้กันจ้ะ
ครับผม
original เลยจ้ะเล็บ
ครับ original เลยครับ ตัวนี้นี่ได้ลูกตัวสองในท้องนะครับผม
แม่นจ้ะลูกตัวที่สองในท้องจ้ะ
อนาคตนี่ก็447ได้นะครับผมเพราะว่าควายนี่มันยังพอได้หยุดการเจริญเติบโตครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าตัวนี้ก็เพิ่งได้ลูกตัวสองนะครับผม
แม่นจ้ะยังสิสูงไปหน้าอยู่จ้ะ
ครับผมตัวนี้ท้องกับพ่อใดก็ครับ
ท้องกับท้องสุกจ้ะ
ท้องสุกครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่145นะครับผม
แม่นจ้ะ
เบิ้งให้เต็มเต็มตาครับพี่น้องครับ ท้องกับท้องสุก7 เดือน
จ้ะยืนเชิดยืนโยกดีจ้ะ
นะครับผม ครับเบิ้งหางเพิ่นครับพี่น้อง เบิ้งให้จูใจเลยครับผมนะครับ เบิ้งนะครับ บันถ่ายเพิ่นสันหลังเพิ่นนะครับ ผม เบิ้งคอตัวนี้ก็ควรจับดีครับ ผมพี่น้อง นะครับ ปลายหูฟอนล้ำครับ หน้าสวยนะครับ ผมเบิ้งจูใจครับ ราคา69,000 บาทต่อรองได้ครับผม เดี๋ยวน้องเมย์จุงย่างให้เบิ้งนะครับ ผม
จ้ะเอามาลูกมา
ครับเบิ้งจังใดกับบ่เบื่อครับพี่น้องครับควายตัวนี้ ใหญ่ๆยาวๆครับ ราคานี่ก็ถือว่า ถือคักครับ ดีกว่าซื้อควายสาวพี่น้องครับ ราคานี่ สายพัฒนานะครับ ผมบ่หา อย่าพลาดครับพี่น้องครับ ครับตัวต่อไปเลยครับผม
จ้า
ครับน้องเหมยครับรายการต่อมาครับผม
จ้ารายการที่สองจ้าเป็นแม่ลูกแม่เพิ่นผสมแล้วจ้าซื้อสองลุ้นสามจ้า
ครับ ครับซื้อสองรุ่นสาม
แม่นจ้า
ครับเดี๋ยวลูกเพื่อนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไล่มาให้นะครับ ติดหมู
แม่นจ้า
ครับแม่เพื่อนผสมกับพ่อใดครับ
แม่เพิ่นผสมกับเก้าเจริญได้28มื้อแล้วจ้า
ครับ ผสมก้าวเจริญได้ 28 วัน
แม่นจ้ะ
ส่วนสูงเพื่อนเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูง139จ้า
ส่วนสูง 139 นะครับผม
จ้า
ตัวนี้นะครับหน้าสวยนะครับ
แม่นจ้า
เบื้องนี้เป็นลูกแรกกันปะครับ
แม่นจ้าลูกตัวแรกจ้า
ครับลูกสองพร้อมสิไปนะครับ
แม่นจ้า
ครับเนื้อหนังเพิ่นกำลังมานะครับผม
จ้า
ราคานี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้43,000 บาทจ้า
43,000 บาทนะครับ
แม่นจ้า
ครับนี่ลูกเพิ่นลูกสาวกับ
ลูกสาวของช้างอุดรเด้อจ้า
ช้างอุดรได้จากเดือนครับ
ได้3-4 เดือนจ้ะ
ได้4 เดือนนะครับผม
แม่นจ้ะ
เอกสารครบเดี๋ยวไล่มานะครับ ติดหมูครับหมูหลาย
แม่นจ้ะหมูหลายโพดจ้ะอยู่นี่
แม่เพิ่นครับเบิ้งถ่ายนะครับ
แม่เพิ่นกับน้ำนมดีเด้อจ้ะให้ลูกเต่งตึงดีดีจ้ะ
น้ำนมดี ครับสีก็เหลืองอุ้ยหุ้ยนะครับ แม่เพิ่น
แม่นจ้ะ
ครับเบิ้งหางก็ยาวดีนะครับผม
แม่นจ้ะ
เบิ่ง
ลำคิงยาวอาดลาดจ้ะแม่เพิ่น
เบิ้งหน้าเพิ่นนะครับ อันนี้ก็อัตลักษณ์ชัดเจนครับผมตาแต้มนะครับ
แม่นจ้ะ
ผมคออ่องนะครับ เบิ้งเอวเผานะครับ เบิ้งเล็บนะครับกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นลำคิงก็ถือว่ายาวนะครับ ผม
แม่นจ้ะลำคิงยาวดีจ้ะ
ลำคิงยาวดีนะครับ ผม ลูกกำลังมา <laughs> ครับนะครับ ลูกเพิ่นกำลังแลนมาครับ
จ้ะ
อันนี้ก็ลูกสาวสร้างอุดรนะครับ 4 เดือน
แม่นจ้ะ
ลูกนี่ติดหมูครับจะไล่ไปหาแม่นะครับ
ลูกอ้วนเต็มดีแล้วจ้ะน้ำนมแม่เพิ่นดี
ลูกเต็มดี ครับนะครับหางกันยาวดีนะครับ ลูก
จ้า
ลูกสิติดแม่ไอยติดหมูหมูหลายนะครับ ผมเดี๋ยวไล่เบิ่งลูกเพิ่นครับ
บ่มีตำหนิอิหยังจ้ะ
ตำหนิยังกับบ่มีนะครับ
แม่นจ้ะบ่มีตำหนิ
นี่ครับ ลูกสาวนะครับ
ลูกเพิ่นหน้าหวานดีโพดจ้ะ
หน้าหวานดีนะครับ ผม เดี๋ยวรูปเพิ่มเติมก็จังเขาทักแชทไลน์ทักเฟซมาได้นะครับ ผม
แม่นจ้ะ
ครับนี่ครับ ลูกเพิ่นติดหมูหมูหลายครับพี่น้อง ครับนี่ <laughs> แลนหาหมูค่อยหน่อยหลายครับค่อยหน่อย10 กว่าโตครับ รับประกันเลยครับว่าเป็นแม่ลูกแท้นะครับ
แม่เพิ่นยังนมไข่ๆเลยจ้ะ
ครับผม นี่ครับลูก เบิ่งโดนจากน้อยครับคมนี่ ลูกก็โตดีนะครับอ่องสามนะครับ ลูกเพิ่นนะครับนี่หน้าตานะครับทางเขาขายาวดีขึ้นอย่างนะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งครับผมครับพี่น้องอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมก็ทักเฟซทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ผม
จ้า
วิดีโอเพิ่มเติมครับรายการต่อไปครับน้องไหมครับ
จ้า
ครับน้องไหมครับรายการที่3ครับผม
จ้ารายการสุดท้ายจ้ะ
ครับ ครับการรับประกันเขาก็รับประกันคือเก่านะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับโปรโมชั่นกับส่งฟรี100 กิโล
จ้ะ
ครับผม รายละเอียดตัวนี้ครับ
จ้ะตัวนี้เพิ่นท้องแล้วเด้อจ้ะท้องกับเบิ่มพันล้าน7 เดือนจ้ะ
ท้องแล้ว ท้องกับเบิ่มพันล้านนะครับ อันนี้เพิ่นเป็นลูกของพ่อใดครับผม
เพิ่นเป็นหลานของเพชรอุดรจ้ะ
หลานเพชรอุดร
จ้ะเพชรอุดร
ครับผม
100% จ้ะ
100% นะครับ ประวัติชัดเจน
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ครับผมเบิ้งครับเบิ้งหน้าตา
ใหญ่ๆอ่างๆเลยจ้ะ
ครับเบิ้งครับ
โคนเขาบักใหญ่เลยจ้ะ
เขาบักใหญ่พี่น้องนะครับ เบิ้งนะครับ เขานี่
จ้ะ
ใหญ่ก็ขวดโคกนะครับโคนเขา
แม่นจ้ะ
ครับเบิ้งเอิกบักเผาใหญ่ๆครับ พี่น้องครับ แข้งขาเพิ่น ขานี่ใหญ่
จ้ะ ได้อ่างได้ใหญ่ได้ยาวพร้อมจ้ะ
ได้อ่างได้ลึก
แม่นจ้ะ
ควายตัวนี้ได้ลูกตัวเท่าไหร่แล้วครับผม
ตัวที่สองนี่จ้ะ
ตัวที่สองนะครับผม
จ้ะ
ใหญ่ครับจนว่าน้องเหมยจับบ่อยู่ครับพี่น้อง
จ้ะแต่ว่าเพิ่นหูเด้อจ้ะ
เบิ้งไทย ครับ
หูเชื่องดีจ้ะ
เบิ้งไทยครับพี่น้องไทยหนาๆบักนาวตัดเลยได้ครับ เบิ้ง ลำเนื้อลำคิงลำโตยาวๆครับ
กลมบุหลูจ้ะตัวนี้
กลมหมุดหลูดครับพี่น้องเบิ้งไทย
จ้ะคันคนเห็นก็สิว่าเป็นควายหมันมันบ่หมันเด้อจ้ะมันท้องแล้วจ้ะ
ครับ เรื่องการรับประกันมดลูกนี่ก็รับประกันนะครับผม
แม่นจ้ะ
บางคนโทรมาก็ว่ามันคืออ้วนแท้ประกันท้องบ่มันท้องนะครับพี่น้อง
จ้ะท้อง 100% จ้ะถ้าบ่ท้องก็แถมเงินพร้อมจ้ะตัวนี้
ครับให้ควายไปเลี้ยงฟรีๆบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ครับ อันนี้นี่เพิ่นท้องได้7 เดือน
แม่นจ้ะอัลตราซาวด์เรียบร้อย
ครับท้องกับเบิ่มพันล้าน
จ้ะ
ครับผมเป็นหลานสาวของเพชรอุดร
จ้ะ
ครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผมเบิ่งแข้งขาเล็บกีบเล็บกีบเท่า
งามครบเลยจ้ะตัวนี้กีบเล็บกีบเท้าก็ดีจ้ะงาม
ครับผม เบิ่งแผ่นหลังครับพี่น้องปูสาดนอนได้นะครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ
อกหางเพิ่นครับเบิ่ง หางนี่ก็หางยาวดีได้ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะหางลามดีจ้ะ
ครับ ราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับน้องเหมย
เปิดไว้69,000 บาทจ้ะ
69,000 บาทส่วนสูงเพิ่น
อยู่ที่140บวกลบเด้อจ้ะ
ครับ 140บวกลบนะครับผม
มาลูกมา
ยิ่งใหญ่ครับ การรับประกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นควายนะครับ สูง140บวกลบ
แม่นจ้ะ
ครับทองกับเบิ่มพันล้านหลานสาวของเพชรอุดร ครับผม สำหรับพี่น้องนะครับ อยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมก็ทักเฟซทักไลน์เข้ามาได้เนาะครับผม
แม่นจ้ะ
เบอร์โทรศัพท์เขาก็ขึ้นให้แล้วนะครับผม
จ้ะ
ครับน้องเหมยครับ สุดท้ายนี่ฝาก อย่างนี้ครับผม
จ้ะฝากพ่อพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้กำลังใจแหน่เด้อจ้ะ
ครับผมกาย
เดี๋ยวสิมีลงมาให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะ
ครับมีควายเขาออกซุมือครับอยู่นี่ครับโปรโมชั่นนะครับ
แม่นจ้ะ
มีงบเท่าใดก็โทรมาคุยกับน้องเหมยได้นะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับผมแล้วก็ อยากมาเบื้องหน้าคอกะ ผ่านไปผ่านมาแวะ
จ้ะ
ได้ครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม
จ้ะสวัสดีค่ะ